ติเหตุที่มีชายอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เมาแล้วขับคุณ
ค่ะ อืม
พุ่งชนตำรวจจราจรนะคะ เด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านดอนขวางในพื้นที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ อืม
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ค่ะ
ซึ่งก็คือทางด้านของร้อยตำรวจโทวิมุตติแทนสุโพอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ค่ะ
ท่านเป็นรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครราชสีมานะคะแล้วก็นอกจากผู้เสียชีวิตเนี่ยยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเก้าราย
อืม
เป็นแม่ค้าหนึ่งผู้ปกครองสี่เด็กนักเรียนอีกสี่แล้วในจำนวนเด็กนักเรียนสี่คนมีบาดเจ็บสาหัสอีกสามรายด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถเนี่ยพบว่าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณ สูงมากนะคะ
โอ้ แสดงว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเนาะ มีเด็กนักเรียนหรือช่วงเย็นน่ะ
นะคะ
อ๋อ
คือล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของพลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้
ค่ะ
กรณีที่มีคนขับรถนะคะแล้วมีอาการเมาคือเมาแล้วขับ
ค่ะ อืม
คือตนเนี่ยได้สั่งให้ดำเนินการให้ดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาผิดให้ถึงที่สุดเท่าที่กฎหมายจะทำได้ โดยได้แจ้งข้อหาเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัสซึ่งโทษของเมาแล้วขับคุณทยาคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่ความตายเนี่ยเขามีโทษโทษจำคุกมากถึง สามถึงสิบ ปี
อืม
ส่วนค่าปรับนะคะก็ตั้งแต่ หกหมื่น ถึง สองแสน บาทและเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่
ค่ะ
ส่วนข้อหาเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส
อืม
มีโทษจำคุกคือ สองถึงหก ปี ปรับ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทพักใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของร้อยตำรวจโทวิมุตติที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นั้นนะคะทางตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเตรียมช่วยเยียวยาครอบครัวอย่างเต็มกำลังนะคะเบื้องต้นเนี่ยมีการเพิ่มขั้นเงินเดือนสามขั้น
ค่ะ อืม
ปูนบำเหน็จสามชั้นยศจากร้อยตำรวจโทเป็นพันตำรวจโทค่ะ
ค่ะ
โดยทางครอบครัวจะรับศพนะคะของร้อยตำรวจโทวิมุตติบำเพ็ญกุศลที่วัดสามัคคี ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครั้งนี้เนี่ยนับเป็นการสูญเสียนายตำรวจสุภาพบุรุษจราจร
อืม ค่ะ
ผู้เป็นพิทักษ์สันติราษฎร์ที่แท้จริงค่ะ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยขอสดุดียกย่องเป็นตำรวจกล้าที่ทำหน้าที่ตำรวจดูแลประชาชนจนวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ
ค่ะ
ทางนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบสิทธิประโยชน์เงินสวัสดิการต่างๆเบื้องต้นนะคะ สองล้านสามแสนบาท พร้อมเลื่อนขั้นปูนบำเหน็จยศพันตำรวจโทให้สิทธิบรรจุทายาทเข้ารับราชการต่อไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะนั่นหมายความว่าอืม
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้ามีทายาทนะ
อืม
นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ารับราชการตำรวจได้นะคะ
ราชการ ค่ะ